สวัสดีครับวันนี้ในเกม Soul Land New World วันนี้เราก็จะพามาขุดสมบัติอ่าทั้งหกสมบัติกันนะนี่สมบัติอันนี้นะสำหรับอ่าคนที่ยังไม่รู้จุดขุดสมบัติแล้วกันนะนี่คือหกสมบัติอันนี้นะเดี๋ยวผมก็จะพาไปขุดกันนะส่วนสมบัติพวกนี้หาได้จากไหนนะก็จะเป็นพวกนี้เลยเป็นรางวัลที่แบบ รางวัลแบบเนี่ยรางวัลที่แบบทั้งหมดทุกวันเนี่ยเก็บสะสมพวกเนี้ยเนี่ยมันก็จะได้แบบสมบัติมาให้ขุดนะสำหรับตรงเนี้ยมันจะมีให้นะสำหรับกล่องไอ้ตรงเนี้ยนะถ้าใครทำแบบพวก quest ประจำวันเสร็จก็จะมากดรับกล่องมันก็จะแบบให้แบบอ่าสมบัติมาขุดเป็นระดับสีทองนะนี่ตรงนี้หนึ่งแล้วก็ หาได้จากพวกนี้นี่ ขุดสมบัติฟ้านี่พวกนี้เนี่ยสมบัติฟ้ามันจะมีโอกาส drop เนี่ยสมบัติทองมาให้หรือจะใช้ร้านค้าแต้มช่วยเหลือแลกก็ได้นี่ตรงคะแนนแล้วก็ตรงนี้ค่าใจดีนะนี่ตรงนี้แลกได้สัปดาห์ละห้าใบนะตรงนี้สำหรับที่ขุดโอเคป่ะเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปขุดกันป่ะเดี๋ยวเราไปดูจุดแรกกันดีกว่าว่าอยู่ตรงไหน นี่จุดแรกมันจะอยู่ตรงนี้นะมันจะอยู่ตรงนี้นี่ถ้าคนเปิดแมปมาแล้วอยู่ในเขตนี่ตรงเขตเมืองโนติงนี่ตรงนี้แล้วเรามาเลื่อนมาตรงทางซ้ายนะมันจะอยู่ตรงนี้เลยนี่ตรงนี้นี่ นี่ตรงนี้เลยที่ผม mark กล่องไว้ตรงนี้นะนี่ ยืนตรงนี้ถ้าทุกคน warp warp มาตรงนี้แล้วทุกคนแบบอ่าสร้าง mark แล้วนะเนี่ยเพิ่มมงเพิ่ม mark ให้แบบรอบหน้าจะได้มาง่ายๆนะให้แบบ mark จุดไว้อะไรเงี้ยนี่มันก็จะเป็นอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวผมขุดให้ดูแล้วกันนี่ ไป นี่ตรงนี้ตรงนี้จะเป็นสมบัติอันที่หนึ่งนะนี่ก็ใช้เลยนี่ตรงนี้แล้วก็ขุดตรงนี้เลยนี่ มันก็จะได้สมบัติมานะสำหรับในตัวนี้นี่เห็นไหมมันก็จะได้สมบัติมาสำหรับจุดที่หนึ่งก็จะเป็นตรงนี้นะโอเคต่อไปเลยไปจุดที่สองกัน จุดที่สอง จุดที่สองเดี๋ยวรู้สึกว่าจะเป็นตรงนี้นะนี่เลื่อนมาเขตเมืองโนติงเดิมแต่เลื่อนมาทางซ้ายสุดนี่อยู่ตรงนี้อันนี้ผม mark จุดไว้โอเคเดี๋ยวเราก็จะ warp ตามไปนี่โอเค ตรงนี้มุมอาจจะต้องเป๊ะนิดนึงนะเพราะมันต้องแบบมันมันจะอยู่หน้าหน้าตรงอ่าหลุมศพตรงนี้เลยเนี่ยแต่ไม่รู้ว่าแบบมันต้องแบบมุมมันต้องเป๊ะนิดนึงนะถ้าแบบมุมไม่เป๊ะมันก็อาจจะขุดไม่โดนนะมันอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยว ลองพาพาขุดก่อนโอเคจะเป็นสมบัติอันที่สองนะนี่สมบัติจุดที่สอง โอเคเนี่ยมันจะอยู่ประมาณตรงนี้แหละแถวๆนี้แหละ แต่มุมมันโอเคมุมนี้นะทุกคนนี่ตรงนี้นี่ต้องขุดมุมนี้นะครับแบบบางคนไปอีกไปแบบมุมตรงนี้มันอาจจะไม่ได้เนี่ยมุมตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยเห็นปะมุมมันต้องเป๊ะเข้านิดนึงนะตรงนี้นี่คือตรงนี้เลย หน้าหลุมศพแต่ต้องเฉียงมาซ้ายนิดนึงนี่ประมาณตรงประมาณนี้ไปสำหรับจุดที่สอง อ่าตรงนี้กล่องที่สามปะ กล่องหนึ่งสองสามจะอยู่เมืองโนติงหมดเลยนะคนก็สามารถมาขุดกันได้โอเค ปะเราไปกล่องที่สามวันเราเตรียมสมบัติ มาขุดไปก่อนเลย อ่าอันนี้สมบัติที่สาม สมบัติอันที่สามก็จะอยู่ตรงนี้นะมันจะเป็นจุดแบบ เนี่ยจุดเสาที่เอาไว้แบบ ทำพวก quest อะไรพวกเนี้ยเนี่ยนี่มันจะอยู่ตรงนี้เลยนี่ นี่เราก็ขุดเลยตรงนี้ นี่คือจุดที่สามนะสำหรับจุดขุดสมบัตินี่มันก็อยู่ตรงนี้เลยโอเคต่อไปเราจะไปจุดที่สี่กันจุดจุดที่สี่เมื่อกี้ผมก็ติ๊กไปละ นี่มันอยู่ตรงนี้นี่มันอยู่ตรงหน้าน้ำพุนี่เลยนะทุกคน warp ไปเลยนะ ตรงข้างหน้าเมืองเลย นี่พอเรา warp มาแล้วมันก็จะไปไปแบบหน้าน้ำพุเลยนะเดี๋ยวผมเตรียมสมบัติอันที่สี่ไปก่อน โอเคสมบัติอันที่สี่ นี่มันก็อยู่ตรงหน้านี้เลยนะให้ทุกคนแบบขุดเลยนะตรงนี้สำหรับสมบัติอันที่สี่นะมันอยู่ตรงนี้เลย นี่มันก็จะได้มาได้ของรางวัลมาต่อไปก็จะเป็นจุดที่ห้าใช่ไหม จุดที่ห้าจะอยู่ตรงนี้นี่เลื่อนมาข้างบนนะบนขวานี่มันจะอยู่ตรงนี้นี่อยู่ข้างๆ warp เลยตรงนี้นี่ ทุกคนก็ warp มาตรงนี้นะนี่ ทุกคนแบบไปขุดแล้วอย่าลืมทำแบบหมุดหรือว่าทำจุด mark ก็ด้วยนะเพราะว่ารอบหน้ามันจะได้กดมาแบบง่ายๆเลยแบบผมที่ทำแบบ mark กล่องไว้อะไรเงี้ยเนี่ย รอบหน้ามันก็จะแบบชิวๆเลยอ่ะ นี่ทุกคนก็จะมาขุดตรงนี้นะนี่ตรงข้างต้นไม้นี่เลยแล้วก็ ขุดสมบัติอันที่ห้า นี่สมบัติอันนี้อันที่ห้า นี่ขุดตรงนี้เลยมันก็จะได้ของรางวัลมานะสำหรับสมบัติอันที่ห้านี่ก็จะได้สมบัติมา ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของจุดที่หกใช่ไหมจุดที่หก นี่จุดที่หกก็จะอยู่ตรงนี้อยู่ตรงอ่าโรงเรียนสื่อไลเคอร์เลยตรงกังหันนะไปเราว้าไปดู นี่มันก็จะอยู่ตรงกังหันเลยนะตรงนี้นี่ มาเดี๋ยวเรามาขุดกันเลยสำหรับสมบัติอันที่หก กดใช้แล้วก็ขุดตรงนี้เลยนี่มันจะอยู่ตรงนี้สำหรับสมบัติจุดที่หก นี่มันก็อยู่ตรงนี้นะสำหรับสมบัติจุดที่หก โอเคก็จบไปแล้วสำหรับการขุดสมบัตินะทั้งหกจุดเราก็จะมีประมาณนี้นะหนึ่งถึงหกก็ แบบทุกคนก็สามารถไปขุดได้เลยนะก็ของรางวัลก็โอเคก็ดีอยู่นะได้แบบพวกคริสตัลอ่าเอาไว้ล้างเอาไว้แบบ รีหาออฟในอ่ากระดูกวิญญาณอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างดีนะสำหรับของรางวัลก็จะมีพวกการ์ดด้วยเนาะพวกการ์ดพวกอะไรพวกเงินอะไรอย่างนี้ต่างๆก็ของรางวัลก็ค่อนข้างดีทุกคนก็ไปขุดด้วยนะสำหรับอ่าสมบัติทั้งหกจุดก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆอยากให้แนะนำอะไรเกี่ยวกับเกมนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ข้างล่างได้สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย